เราจะเห็นว่าในแต่ละชาติเนี่ยก็จะมีพระอานนท์มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระนางยโสธราพระลาหุนและพระนางอุบลวรรณาเถรีซึ่งเป็นชาติสุดท้ายก็คือพระเวสสันดรก็เป็นพระนางกันหาใช่ไหมส่วนพระราหุลเนี่ยเป็นพระชาลีซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วอยู่ในภพชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเสียส่วนมากเดี๋ยวถ้าซีรีส์ของทางโพธิวนาเราได้ออกมาครบสิบชาติตามที่กำลังดำเนินการนะก็แน่เชื่อว่าจะช่วยปลุกศรัทธาของคนที่มีสัมมาทิฏฐิตั้งความปรารถนากันได้พอสมควรอย่างน้อยแม่เองก็ศรัทธาจากชาดกแต่เพียงแต่ว่าสมัยนั้นมันไม่ได้มีความง่ายเหมือนในยุคนี้แล้วก็มนุษย์ยุคนี้ก็จิตใจไม่ได้อ่อนโยนเหมือนคือยุคที่เราเป็นเด็กๆเนาะก็ยังพ่อแม่เลี้ยงลูกพ่ออ้อมโหลเดียวก็เอาอยู่แล้วมะแต่ตอนนี้แพนเพิร์นน่ะเดือนละเท่าไหร่คนมีลูกเนี่ยคนที่คิดจะมีลูกอ่ะคิดดีๆนะมีเงินถึงสิบล้านไหมแต่มีเงินไม่ถึงสิบล้านน่ะลูกหัวล้านไปเถอะอย่ามีเลยดูแลพ่อแม่ให้ดีแต่ตัวไม่อาภัพยังไงก็มีเทวดาเลี้ยง